ครับลูกหมาลูกหมาครับพี่น้องหมาน้อยหมาน้อย น่าสงสารครับแม่มันถือรถส้น ก็เลยบาดเจ็บบ่สามารถให้นมลูกได้ เลี้ยงซอยกันเลี้ยงซอยกันตายังบ่มื่นครับกำลังได้เจ็ดแปดมื้อ
ไอ้ไอ้ปะ
แปดโตครับกำลังได้แปดมื้อนี่ตัวนี้กินอิ่มแล้วนอน ตัวนี้กำลังกิน อืม พวกนี้กำลังหิว <laughs>
โอ้
คัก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  เลี้ยงซอยกันเลี้ยงซอยกัน อืม ทั้งหมดแปดตัวได้แปดวัน เพิ่นมาเฮ็ดงานเพิ่นเอามานำครับ
เที่ยจ้ะ
โอ้
โอ้ย